อากราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาพบกับผมทีเด็ดจารโต้งล้มโต๊ะนะหรือว่าช่อง YouTube ทีเด็ดจารโต้งล้มโต๊ะนะครับผมก็มีบอลเต็งมาฝากกันหนึ่งคู่เหมือนเดิมนะครับผมก่อนจะไปให้บอลเต็งกันก็ไปดูคู่เมื่อคืนกันก่อนเลยนะ เมื่อคืนก็ให้ไปหนึ่งคู่นะผม ให้ ลีก ตุรกีนะครับผมก็กินครึ่งไปนะ แล้วก็ วี ไอ พี ก็เสียครึ่งไปนะครับผมไม่เป็นไรนะ อ่าเดี๋ยววันนี้ก็มีบอลเต็งมาฝากกันนะผมก่อนจะไปให้บอลเต็งกันก็ใครที่หาเว็บดีๆเล่นหรือว่าเว็บที่ไม่โกงนะผมการเงินตรงนะต้องเว็บนี้เลยนะ เว็บ Hattrick เจ็ดแปดเก้านะเว็บตรงมั่นคงปลอดภัยแน่นอนนะผมไม่ผ่านเอเย่นใดๆเลยนะ ใครสนใจก็ไปสมัครกันได้เลยนะครับ สมัครตอนนี้แถมเครดิตฟรี หนึ่งร้อยบาทนะผมถ้าสมัครห้าร้อยบาทนะ บอกว่าอาจารย์โต้งแนะนำมานะก็จะได้เครดิตฟรีหนึ่งร้อยบาทนะครับผม อ่าเราไป ให้ทีเด็ด ให้ทีเด็ดกันเลยนะครับผม ก็จะไปกันที่บุนเดสลีกานะวันนี้ก็บอล ดูเยอะเลยทีเดียวนะครับผม ทั้งพรีเมียร์ลีกทั้งบุนเดสลีกาแล้วก็กัสโซนะ ก็แต่เราไปกันที่ ลีกบุนเดสลีกานะจะเป็นทางด้านของสตุ๊ตการ์ตเปิดบ้านรับการมาเยือนของยูเนียนเบอร์ลินนะครับผม คู่นี้เป็นคู่ที่มันเลยทีเดียวนะสำหรับค่ำคืนวันนี้นะผมการเจอกัน สี่ครั้งนะเสมอ เสมอสามครั้งเลยนะผมสตุ๊ตการ์ตสามารถชนะได้หนึ่งครั้งนะ โอ้โหถือว่าเกมมันเลยทีเดียวนะอ่าเดี๋ยวไปดูห้านัดล่าสุดของ เจ้าบ้านอย่างสตุ๊ตการ์ตกันก่อนเลยนะผม ห้านัดล่าสุดนี่ถือว่าโหดเลยทีเดียวนะนัดที่ผ่านมาบุกไปชนะ โบรุสเซ่ดอร์ทมุนด์ไปได้ถึง ห้าหนึ่ง เลยทีเดียวนะครับผม ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับผมสตุ๊ตการ์ตห้านัดล่าสุดนะเดี๋ยวดูห้านัด ในบ้านกันบ้างนะผมห้านัดในบ้านนี่ถือว่าฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะชนะได้แค่หนึ่งครั้งเสมอสามแพ้ แพ้หนึ่งนะผม อ่าเดี๋ยวไปดูทางด้านของทีมผู้มาเยือนอย่างยูเนียนเบอร์ลินกันบ้างนะครับ ยูเนียนเบอร์ลินนี่เพิ่ง นัดล่าสุดเพิ่งเสมอกับ บาเยิร์นมิวนิกไป หนึ่งหนึ่ง นะครับผมชนะสองเสมอสองแพ้แพ้หนึ่งนะถือว่าห้านัด ล่าสุดนี้ถือว่าเป็นเกมที่ ฟอร์มดีเลยทีเดียวนะสำหรับยูเนียนเบอร์ลินนะอ่า เกมเยือนนะผมเพิ่งบุกไปเยือน แฮร์ธ่าเบอร์ลินกันมานะแพ้ให้แฮร์ธ่าเบอร์ลินไปถึง สามหนึ่ง เลยทีเดียวนะผมโดนแดงหนึ่งคนด้วยเกมเยือนของยูเนียนเบอร์ลินก็ถือว่าฟอร์มก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ อ่าเกมวันนี้ผมว่าเป็นเกมที่สนุกเลยทีเดียวนะจากทัศนคติของผมแล้ว อันดับเจ็ด ต่ออันดับหกนะครับผมซึ่ง เป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อนะ สำหรับผมนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูที่ เบสสามหกห้านะผม อันนี้จะเป็นบอลต่อนะผมน้ำน้อยๆนี่จะเป็นน้ำเยอะนี่จะเป็นบอลรองนะครับผมผมว่าวันนี้สตุ๊ตการ์ต มีดีแน่นอนครับมีดีแน่นอนว่าวันนี้เพราะว่า อันดับเจ็ดต่ออันดับหกอย่างนี้และต่อปปด้วยผมว่าสตุ๊ตการ์ต ชนะแน่นอนนะ จะออกเป็นบอลสูงด้วยนะครับผมวันนี้อ่าเดี๋ยวเราเอา ไปดูค่าน้ำในเว็บ กันบ้างนะผมว่าเปิดมาเท่าไหร่นะ เน็ตอาจจะช้านิดนึงนะผมเน็ตอาจจะช้านิดนึงนะ อ่า เปิดมาค่าน้ำ น้ำอย่างนี้คือน้ำล้น บอลรองจ่ายน้ำล้นนะผมเราเลือกแทงที่ บอลต่อเลยนะ ไปที่บอลต่อเลยครับผม เจ็ดร้อยแล้วกันวันนี้ไปเจ็ดร้อยเลยนะ อ่าผมว่า บอลต่อมาแน่นอนนะครับผมฟันธงเลยสตุ๊ตการ์ตเปิดบ้านชนะยูเนียนเบอร์ลิน สองศูนย์ แน่นอนนะครับผมวันนี้นะ ใครอยากได้ทีเด็ดเพิ่มเติมอะไรเพิ่มเติม สำหรับทีเด็ด วี ไอ พี ที่ผมจะให้วันนี้นะผมจะเป็นคู่ลาซิโอนะ ลาซิโอจะเปิดจะไปเยือน บีดิเวนโตนะครับผม จะเป็น วี ไอ พี นะครับผมอ่าสำหรับ วี ไอ พี เมื่อคืนนะ ก็เสียครึ่งกันไปนะ อ่าก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปทีเด็ด จารย์โต้งล้มโต๊ะด้วยแล้วกันนะผมหรือช่อง YouTube ทีเด็ดจารย์โต้งล้มโต๊ะนะครับผมแล้วก็เพจ ทีเด็ดบอลเต็งจารย์โต้งนะก็ฝากไปติดตาม กดไลค์และกดติดตามแล้วกด Subscribe ด้วยวันนี้ก็ต้องลาทุกคนกันไปเพียงเท่านี้นะผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ก็ใครอยากได้ทีเด็ดเพิ่มเติมก็ทักไลน์ด้าน ล่างซ้ายมือไปได้เลยนะผมวันนี้ต้องลาทุกคนกันไปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องทีเด็ดจารย์โต้งด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ต้องลาทุกคนกันไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ